ได้ครับ นะฮะขอบคุณด้วยสำหรับแดนเซอร์สองคนนี้นะครับสำหรับท่าเต้นพิเศษพิเศษเพลงเมื่อกี้นะครับเพลง How to นะฮะมีหนึ่งเพลงนะฮะเพลงนี้เนี่ย ร้องไป ร้องตามได้อะนะฮะ หมายถึงว่าร้องไปแล้วทุกคนสามารถร้องตามแล้วก็เต้นตามไปด้วยสนุกสนานไปด้วยนะครับคิดว่าทุกคนคงรู้จักแล้วก็โยกตามได้แน่นอนนะครับกับเพลงนี้ชอบก็จีบครับ โอ้โห โอ้เย่ มองที่ได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจสักที หลายคนที่ในตาไปเพื่อชอบคนดีผู้ชายที่อายก็สงสัยอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three five ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้เพราะเธอทำก่อน นะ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 นี่นะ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 นี่นะนะนะนี่นะว้าว นะนะนะนี่นะนะนะนี่นะนะนะนี่นะโอเค ถ้าฉันตาคนนี้ฉันจะเข้าไปเองไม่รู้จำเป็นไม่ร้อนร้อน ช่วยเริ่มก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะมอบใจให้ฉันอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอ คิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three five ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อน เอาทุกคนในที่นี้นะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆพร้อมกันสักหนึ่งรอบหน่อยแล้ว เยี่ยมมาก อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากมัน ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่
ชัวร์ชัวร์
ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะ
น่ารักมาก ชัวร์ชัวร์
ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้
วอนเธอทำก่อนนะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะหาใจเธอก่อนนะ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 นี่นะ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 นี่นะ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 นี่นะว่าพอโอนะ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 นี่นะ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 นี่นะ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 นี่นะโอ้เย่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ